ว้าว ปิ้งลูกชิ้น โอ้บรรยากาศดีแท้ บอกเพลงให้ฟังเบ้ย
หิวข้าว
หิวข้าว สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีย่ำค่ำเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้องเนาะ มื้อนี้กา มานั่ง ปิกนิกกันอยู่กลางทุ่งนาบุกเนี่ยบรรยากาศดีดี
สบายดีป้าลุง
สบายดี กับเด็กๆพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันชิวๆซื้อลูกชิ้นมา ปิ้งกับเด็กๆอยู่กลางทุ่งนาฟังเสียงเขียดฮ้องยามมื้อแลงเนาะ เอามาครึ่งหนึ่งพี่น้องครึ่งหนึ่งนะปลาอยู่เทียงปลาให้ทีมมัน ปลาให้ทีมผู้เฒ่าเนาะ
นี่พี่น้อง ปิ้งลูกชิ้นสู่เด็กๆแซ่บๆเนาะ
มีลูกชิ้น ฮอทดอก ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อนี่เนาะ แล้วก็สิมีแจ่ว แจ่วมะนาว ซื้อสำเร็จรูปแล้วก็มาปรุงเอากับผักโหระพาพี่น้องเนาะ
บรรยากาศดีดีพี่น้องเนาะอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา ฟังเสียงเขียดฮ้อง
ทุ่งไหลทุ่งนา คนใดชิมอคนใดพรไซพี่น้อง แนะนำตัวสิ อันนี้ชื่ออะไร
พรไซ
อันนี้เด้
ซีมอน
ว่าดังๆอันนี้เด้
ซีมอน พรไซ
น่ะ
ซีมอนลง
ไปลอยห้องแห่งซีมอนมาก่อน ก่อนไฟ
ซีมอนได้บ่
ซีมอนอยู่ใส่ ซีมอนต้อง
มาเด้อพี่น้องเนาะ
พรไซเนาะ
กินปิ้งลูกชิ้นกับเด็กๆ
ไปเลี้ยงงัว
ใครมาคุบกบคุบเขียดได้นี่นะลอยมาใส่เลย
ยกได้ประคุบกบคุบเขียดเท่านี้บ่
ย้อนวัยสมัยสลอยตอนเฮียนอันสลอยมากกินลูกชิ้นซีนี่แล้วใส่กันกับผักบงคลุกกับแจ่ว
อุ้ย ไม่นี่ไม่กินข้าวนำ
ตอนเฮียนอยู่มต้นมปลาย กินเลยเด็กๆเนาะมานั่งเชี่ยวๆกันอยู่กลางทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศก็ดีดีฝนบ่ตกลินมื้อนี้ ปลอดภัย
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อ
เดี๋ยว ไปแล้ว
นี่ลูกชิ้นแบบนี้นะ นี่แซ่บ
แม่นคือ
ยังมันลวกปากเด้อผู้ใดหิวข้าว ฮะ ได้ยินไผน้อหิวข้าว
น้ำมันก็บ่ได้เอามา
พ่อใหญ่จ่อย
คนยังจอยอีกแล้วบ่
ลูกชายโทนสิ
เจ้าก็บ่ได้อ้วน
แจ่วมันเหี่ยนะ ไอ้อ้อยนะเหี่ยสดๆ
คือเด็กน้อย
อืม
น้อยนะ
แคบเยอะ
แทบแทบ
เจ็บเจ็บ
มาเด้อพี่น้อง
ซื้อลูกชิ้นมา3 กิโลพี่น้องแต่ว่า เอาไว้อยู่เที่ยงน้ำเนาะแบ่งครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
อันทีมวัยรุ่น เสียงกบห่อเขียดห่อเขียดจะนา
เสียงเขียดห้องพี่น้องฟังเสียงเขียดไปนำ
บรรยากาศดีเนาะ ลืมซื้อเป๊ปซี่มา
เราเรียนกำลังตกดิน
เนาะ ถ้ามันมีเป๊ปซี่เนาะเมยเป๊ปซี่ข้างเนาะ
แล้ว เราไม่กิน
กินไปน้ำปิ้งไปน้ำพี่น้ำมันห่อนๆแซ่บเนาะ มีพลังหรอบ่
มีพลังหรือบ่จอย
มาเด้อ ปิ้งนะสิแตกๆให้แซ่บเผ็ดบ่
จำลาย
มาต้องจำ
บ่แย่กันบ่มาแย่กันเยอะ
อืมมันอ่ะ
มาอีกแล้ว
มาเลยมา
อืมไป
ลูกศิษย์มิโก
เอาได้แล้ว
ปิ้งลูกชิ้นกินอยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง
หน้าเฮานี่แหละ ทางพยายามโต่งพี่น้อง พี่เรื่อยแล้วเราใส่เบ็ดกบอยู่ มือสาวสิมายามเราก็
อุ้ย
สิทันแล้วบ่
หลุด
มายามก่อนเราตื่นแต่ตีหนึ่งเหอะ
ให้เขามาหาโมง
ยามก่อนแล้วบ่
ตื่นแต่ตีหนึ่งเลย
ตามเราเราสิมาจากโมง
มาแล้วเดี๋ยวเอ้าคือเหมือนอยากโตบ่
เฮ้ยยังนะพายยังนะเราจำคนดึกแสง
อ้าว
ไปว่างวันไอ้อ้อยนอนสลบ
ขำนิดหน่อยแล้วก็มายามแล้ว
ทำหมกคนหน้า
อืมคุณพ่อกับเบนใส่ไปเลยเนาะ
แม่จะมาแล้วค่ะ ไปดำหน้านะ
เอาละอาบน้ำ
มาแล้ว
คนตกห้องเป็น
เราขี่รถมา
เอาเงินให้น้องเลยหายแล้ว เดี๋ยวเอาให้
ตก
น้องเหนื่อยปะ
น้อง
น้อง
ซิมอนเป็นอ้าย
เออ
เดี๋ยวอีหยังวะคือว่าผู้เกิดก่อนหรือว่าออกก่อนนะเป็นน้อง
มาพอใจ ถ่ายรูปดู จับลูกชิ้นเด้อจ้าจับลูกชิ้นหนึ่งสองสาม
อืม
เอาบ่เป็นมีผู้ชาย
แคปเอา
หายเนี่ยทางหลังอ่ะ น้อง
เอามองกันงอกเลย
อืม อืม
ลูกชิ้นป่าคนมากมาก
แทบบ่แจว
คนปรุงใหม่
นี่ก็ผักอันนี้แล้ว
บุรพา
นี่ก็ผักโหระพา
ด้วยผักบงอ่ะ
ถ้าบ่เคยกินกับผักบุ้งว่ะ
แซ่บเลย ขุกกับแจ่วตาเป็นตอดไปตอน สมัยเขาโรงเรียน แซ่บ
เอาแตกละเอียดตัวนี้ไว้ให้เจ้าปิ้งต่อไป
อร่อย หลายคน
ฟังเบิ่งมื้อแลงสิมายามเบ็ดกบนำพะเลินบ่
ตอนนี้
โอ้ยมีเงิน
ว่าแม่นจอด7 โมงแรงหรอบ่ยังบ่ทันมืดนะ
เราดังเขาในสวนนะ
ยอดแล้วมั้ง
จากนั้นเราก็ลงมายาม
ได้เงิน เนี่ยมันอยู่ที่
เข้ามาบวกกันนี้
มันแต่แซ่บเลย
โอ้
<laughs> อุ้ยอันนี้เป็นแต่แซ่บแตก
ตัวแตกอะเขา ก็คือแบบตัวแตกว่ะ
สังเกตหน่อยครับ
มันซุกค่ะ
เขาเคยเฮ็ดเขาเฮ็ดคือเจ้าแล้วมันบ่แซ่บ
เออ
เหยียดมันจอย
อยากก็แหละ
อย่ามัน มาเลยพี่น้อง กินกับเด็กๆ
อันนี้มันสุกแล้วมันเป็นสีขาวมันจ้ะ
เผ็ดบ่เอากินบ่น้ำนี่ เอา บ่ได้ถือน้ำลงมาพี่น้อง
นี่น้ำในให้หน้าอึดบ่
กะยา
ถ้าแค่ละทีบลงมา
ดูดเลย
จังไงก็ โอ๊ยไปกินเที่ยงละ
เอ้ยเฮาว่ามันสุกแล้วมันเป็นสีขาวอันนี้นะ ลองบ่
ทุกแล้ว
สุกแล้ว สุกอยู่ท้อง นี่พี่น้อง
มือไปเลี้ยงมา
ไปเบิดสอง
ไปซองบ่
ขับเสาขับเลย
เปลี่ยนกันเครื่องมือ
คนละเครื่องมือ
โอ้ตัวนี้ก็แตก
เฮาไอซิมอนบนไปนำ
กินห่อนๆแซ่บเนาะ มีหาดหนึ่งอยู่สวรรค์ไหม เขาจะให้นั่งปิ้งอยู่เองแบบเป็นเตาหา ในหาด ค่ะ
บ่มีแบบที่มาให้แล้ว
แจ่วเขาแซ่บๆแบบได้ฟิลอะเด้
แบบปิ้งมาให้สิอึดบ่แถวห้าง
เขานั่งปิ้งไป ร่มไปเนี่ย
มันบ่แซ่บคือเราปิ้งแบบสุกแบบนี้พี่น้อง
บางเทื่อบางอันมันบ่สุกเนาะ
บ่เราปิ้งกินเองมันร้อนแซ่บ
จากที่เป็นเด็กๆบัวกินผักบ่มากินกันเลยแซ่บพี่น้อง
กินกับลูกชิ้นอันนี้แห้งแซ่บ
กินเนื้อ
กะหล่ำกินกับอัน ตรงนี้
เยอะฮะ
ฟังเสียงเขียดเสียงกบไปนำพี่น้อง ค่ำมาก็อากาศดี เย็นบ่ค่อยร้อน
มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะกำลังเริ่มแดด
อ๋อเมื่อคืนยังตกตอนกลางคืน
เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกไฟดับ
ตอนตีสี่ยัง ดับตอนตีสี่
ดับจนอัน
9 โมง
เจ้า
จั่งได้มา
จน9 โมงเช้าจึงได้มาดับตั้งแต่จักโมงวะ
คือ
นับตั้งแต่ ตอนดึก
บ่ฮู้เนาะเมื่อมาแล้วไฟดับ
ตอนตีสี่
ค่อยลุกมาเยี่ยมจักเป็นจักโมง
เจ้าคือ เขาทับไปวันมันเสีย มันเป็นวันดัง
เมื่อวาน ผ่าคนตายพี่น้อง
จักโมงมัน
ฮะ
อยู่บ้านน้องวัด น้องวัดหรือบ้านอิหยังน้องอีเหลือง
เมื่อวาน
ไปสาบานกับไผไว้เนาะ
เมื่อวานตอนบ่ายผ่า สงสัยเขาเจ้าลกกะอยู่พี่น้อง คันฝ่าแตกนะอย่าไปอยู่อันนั้นเด้อไปอยู่เดินเด้อ
อ๋อมันอยู่น้ำ
เข้ามาอยู่กลางแจ้ง
อย่าไปอยู่กลางแจ้งคมไม่ก็อย่าไปซนอยู่
ผมไม่ใหญ่ก็จะไปชน
ไปเล่น ไปซนอยู่เทียงน้อยยังเขาผ่า
มีหลักกันพระอะไรเลยกัน
อุ้ยเอื่อยแตก
หลายคนเลยพี่น้อง
ทำไมเจ้า
ผ่าตายอ่ะ
หาง่วงบ่มีเล็กหยังเลยนะคะ
เขาบอกว่าเขาบ่เจ้าสู้เลย
มันตายลงมาเจ้าให้นะ
แล้วก็บาป
มันบ่ได้ผ่าหัวมันผ่าใช่
มันแถวเงินคนเขาใส่รักกัน
แต่อยาก
ผ่าคนนี่ได้
พระอะไร
เดี๋ยวผ่าลงมาตรงๆเลยนี่
แถวใกล้บ้านชาวลอยแล้วพี่น้องตาย เองเขาจะเอาลงในเฟซ
บริไกลจากนี้ปนองวัด
บ่เคยเห็น
น้องวัดหรือน้องอีเหลืองเนี่ย
น้องเอียงกะบริไกล
ผ่าน่ะบ่แม่นผ่าลงคือพื้นได ผ่านี่คือกระแสไฟฟ้ามันลงมา
แซงมันถือ
ใส่ ดิน
บ่อยากสิเชื่อเลย
ผ้ากับต้นไม้ล้มมานี่
คือไฟฟ้าแรงสูงอะนะ
จักคน ถ้ามีน้ำแห้งมันแล่นไป
ฮะ
คนหนึ่ง
ตามน้ำ
คนเดียวนะ
คนเดียว
ไอ้
นอนอยู่ในขางตะกะมันจะละ
โอ้คน
นอนอยู่
โลกกะ
อ้าวเห็นมันผ่านมัน
ตายเลยเนาะ แล้วก็นอนอยู่
ก็นอนแล้ว
โอ้
นั่งงบ
โอ้
คันละนั่งยิ้มแสดงว่าเหนือมนุษย์เด้อ
ผ่านแล้วนั่งเงียบ
อ๋อคิดว่านอนอยู่เลย ตอนฝนตกแล้วนอนอยู่
เคยนอนอยู่ยังแล้วก็
นอนยังอยู่กลางเดิน
โอ้ยขออนุญาตด้วยพี่น้อง
ฮ้อน
ไปสาบานไว้เด้อสาบานกับผู้บ่าวผู้สาวฮักเจ้าตลอดชีวิต
ลูกชิ้นอันนั้นแซ่บอยู่
อย่าเลย
ไงไอ้
ลูกชิ้นเนื้อ แซ่บอยู่
เปี้ยง
โอ้พูดผิดเหรอ
มันกินอยู่
แตกอีกละ
เอามาอีกมั้ย ทำไมมาทำ
อย่ามาทำ
แทบออกมาเอง
ฮ้อน
น้ำให้หน้าได้เต็มอยู่
ห้าบริเพชร
เป็นอะไรจ้ะ
นอน
มันหอนเป้าดิ
ผักเบิดเกลี้ยงพี่น้อง
อะไรฮ้อน โอ้อันนี้ดำแฮะ
เด็กๆก็กินผักเบิด
ลูกชิ้นนี่โก มันแซ่บมากมัน
ตัวมันนี่โกมันกรอบ
เอาอันนี้ไอ้เอาไป
เขาแบ่งไว้เทียงลายผมยังเนาะ พอดี ไผมาจูดบังกะโพกแค่นี้เนาะ
ทง
บ่แม่นของพวกแน่นอน
แซ่บอยู่ฮัม หืม
ใช่
ใครก็ไม่ดีดปากเนาะ
ใครก็ไม่ดีปาก
บ่แม่นของพวกบังกะโพกบ่
จะหน่อยจะเห็ดออกกินกัน
จะมั่งดัง ถ้าท่านก็อยู่ใกล้ๆกันบังกะโพก
แจ่วเอาไว้กินอีกแล้วแซ่บ
เนาะ
ชิ้นเนื้อ
กันอยู่เสลาะแดงเลยลงมาพี่น้องเอ้ย
<laughs> ลำบาก
ถือคนละชิ้นสองชิ้นให้ได้ทานหลายคน
เขาปิกนิกเข้าไปมีน้ำโค้กเนาะ
ลืม
ปิกนิกกลางทุ่งนา ไอ้อ้อย
บ่
ปาร์ตี้ลูกชิ้นวันนี้
ไหม ข้าผู้บ่าวผู้สาวกินกันอะอร่อยบ่ละเอา ถ้ากินกับผู้บ่าวอะนะ
คันกินผู้เดียวก็
มันคือเพื่อนอะ
กินเดี๋ยวเลย
ไปรอเรียนแกลงน้ำไม่น่า
เอามาตอนใดวะมันว่า
มันชอบออกแล้วมันยาน
ห้อง กระบะลูก
ครับ
ป้าดพักกินเบิร์ดเต็มมันนี่นะ
เสียบอ่ะ ปีกมันทอด ปลาโมข้างดำก็บ่มาอยู่ทุ่งนาเฮาเลยเนาะ
เบิด
เอาเข้าไปละ
บ่เหลือ
เอ้ยย่านว่าโบวิดผาเขตอีสานอยู่เนาะ
เป็นหยัง
มันสิดับ บ้านเฮากินนะเดียวรอ
เขาเอามาปีเบิด
ทั้งกินทั้งขาย
เป็นหยังปะหมอฟังดับ
บอกว่าคันมากับซีมอนเห็ดเช็ด
ปลาหมอ
มันเป็นหยังมันมาหยัง
ทางดับมันระบาด
มันมาเลยดะ ฮะ
มันระบาด
มันระบาดนั่นนี่นะ
ตัวเดียวเคยลาย
กิโลละบาท
ฮะ <laughs>
เอามาปล่อยไว้ในน้องเนาะ
แต่ใครมันมาหลายลีก็กำจัดบ่ไหวเนาะมันบ่แม่นเรื่องเล่นๆเลยเนาะ
มันหลายแล้วกับมันยากเนาะ
ถูกกินกันได้อยู่นั่นแล้วนะ
เดี๋ยวก็น้ำแห้งมันก็ตายเบิด
บ่ตายง่าย
ไม่ตายง่ายได้มันคือปลาเค็ง
อ๋อเอาขึ้นไปตากแดด เขาว่าตากแดด3 วันแล้วก็ถึงน้ำพ่นว่ะเรื่องยังแหละ
ตัวได้บ่แหมเอาปิ้งใหม่เด้อ
เออเป็น
ถ้าใครบ่อยากโตถ้าใครอยากแหม
อ่ะ
แหมเนาะ
อืม
ลูกชิ้นแดงเป็นที่นิยม
ลูกชิ้นแดงไปก่อน
โมมัน ลูกชิ้นแดงปิ้งก่อน
หมดแล้ว
อ๋อตัวไม่แซ่บเลย
นะ
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นมันนานเย็นนะมันโป่งอยู่ใน
ไหม
มันว่าวอยู่ใน
อืมไหม
ใช่
ที่มันใส่หัวมัน
เอามาเก็บก่อน
คืนก็เสียดายอยู่สิขายก็ <laughs> ขายก็ฮ้อน เอ้าแม่จอยอืดแล้ว
สิทายก็เสียดายละวะจะบอกกับคำเดียวเมื่อกี้นะ
โยนลงให้หน้าจอยอิ่มแล้ว
ตับ
อาบน้ำให้หน้าบาน
หิวก็หิวก่อนหมู่
อิ่มก็อิ่มก่อนนะ
ขึ้นอืดก็ขึ้นอืดก่อนหมู่บ่
ไข่เจียนบ่ตัวมากเลยลูกชิ้นปลาบ่มาก
มันเบิดตรงไหน มาลูกชิ้นหยัง ลูกชิ้นแดงนะ
กับลูกชิ้นเนี่ย
นี่แนวว่าคนอิ่มกระบาด
อิ่มกันมื้อหน้าน่ะปิ้งแต่ลูกชิ้นปลาน่ะมาให้เพิ่น
มืดจะได้บาทนี่
กินจนเบิด โต๊ะก็แท้ อีหลี เอ้ยเอาไอ้นางเป่าไป
งบ่นั่งเป่ากันคือตอน
จิก มันกินกับผักบัวขาวอันนี้ ลูกชิ้นอันนี้
อืม ทำมืดเลย
มันเป็นป่าพันธุ์เก่า
เฮ้ย
ฮะ
มันบ่เข้า
มืดเลยได้พี่น้องเอ้ย
มันบ่จะ
อันนี้ป่าอันนี้ป่าอะไร
หมดเกลี้ยงแสบซอยเนาะ
อันนี้แก้ว
อร่อยเวอร์
มันมีมันเลย
ทุกคนแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพอกันคลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปอย่าข้ามโฆษณาเด้อเนาะ ไปแล้วเด้อสบายดี
สบายด
สบายดี
ี
สบายดี